ผมจะให้พวกคุณสองคนโชว์ลีลากับมะระอันนี้ พวกคุณสองคนจะต้องโชว์ฝีมือการทำอาหาร ถ้าใครทำได้อร่อยกว่ากัน จะได้แต่งงานกับคุณชาย ทายาทเจ้าสัว และสมบัติทั้งหมด ก็จะเป็นของพวกคุณ
ได้เลยค่ะ
อะไรกันคะ ฉันนึกว่าจะให้เอามะระไปทำอย่างอื่น แต่เอาไปทำอาหารเนี่ยนะ จริงๆเราจ้างเชฟก็ได้นี่คะ บ้านออกจะรวยซะขนาดเนี้ย
คุณจะไม่เข้าร่วมก็ได้นะครับ
อ่ะเข้าร่วมค่ะ แต่ว่าฉันขอเปลี่ยนเกมได้ไหมคะ
แต่ว่า
ได้ครับ เปลี่ยนเกมได้
เกมนี้ถ้าใครใช้ขาหนีบลูกโป่งให้แตกได้ไวกว่า คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
เรื่องใช้ขาหนีบ ฉันไม่แพ้ใครอยู่แล้ว
งั้นเรามาเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ครับ
เอ้ย อุ้ย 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 เอ้ย แตกแล้ว นี่แกอย่าหวังเลยว่าแกจะได้สมบัติทั้งหมด เพราะสมบัติทั้งหมดเนี่ย มันเป็นของฉัน
เป็นไปได้ไงเนี่ย
เอาละครับ คุณออยนำไปก่อนหนึ่งคะแนน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมต่อไปกันดีกว่านะ เกมนี้คุณทั้งสองคนจะต้องแข่งกันฉีกขา ใครฉีกได้กว้างกว่า คนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับ
เกมแบบเนี้ยมันก็เข้าทางฉันเลยอะสิ
งั้นเรามาเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองครับ และขั้นที่สาม ขั้นสุดท้าย ขั้นที่สี่ครับ คุณนิวเป็นผู้ชนะนะครับ
เป็นไปได้ไงเนี่ย
เอาละครับ ตอนนี้พวกคุณเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง
นี่ถ้ามันเสมอกันแบบเนี้ยแล้วจะแข่งอะไรกันต่ออีกคะ
ไม่ต้องแข่งแล้วครับ
หมายความว่ายังไงอะคะ ที่ว่าไม่ต้องแข่งอะค่ะ
เพราะจะตัดสินจากข้อตกลงทั้งหมดสามข้อครับ
ฮะข้อตกลง
ถ้าคุณคนใดคนหนึ่งยอมรับข้อตกลงทั้งสามข้อได้ จะถือว่าเป็นผู้ชนะครับ ข้อที่หนึ่ง พวกคุณจะต้องทำงานบ้านเองทั้งหมด โดยไม่จ้างแม่บ้านและแม่ครัว
นี่ บ้านก็ออกจะรวย เราจะไปทำเองทำไม ประสาทปะเนี่ย
ได้ค่ะ เพราะปกติฉันก็ทำเองอยู่แล้ว
ข้อที่สองคุณจะได้สมบัติทั้งหมดของคุณชาย ก็ต่อเมื่อเวลาผ่านไปแล้วสี่สิบปี
ฮะสี่สิบปี ฉันก็แก่แล้วดิ แล้วป่านนั้นอะฉันจะเอาสมบัติไปทำอะไร
ได้ค่ะ เพราะถึงยังไงอะเราแต่งงานกันก็ต้องดูแลกันจนแก่อยู่แล้ว
และข้อสุดท้าย คุณต้องดูแลคุณชาย เพราะคุณชายตาบอดครับ
พูดถูกต้องครับ
ทางนี้ อุ้ยก็ว่าทำไมใส่แว่นไม่ยอมถอด อ๋อ ตาบอดนี่เอง เสียเวลาชีวิตชิบหาย นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันไม่ยอมเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแกไปตลอดชีวิตหรอก คัน
แล้วคุณจะไม่ตามเขาไปหรอครับ
เรื่องแค่นี้ไม่มีผลกับฉันหรอกค่ะ แต่ฉันมีข้อสงสัยว่า ทำไมคุณชายถึงหน้าตาไม่เหมือนที่ประกาศรับสมัครล่ะคะ
แผนของคุณชายนี่สุดยอดไปเลยนะครับ
คุณชาย อย่าบอกนะว่าคุณคือ
ใช่ครับ ผมเน็ตทายาทเจ้าสัว ที่รวยที่สุดในประเทศนี้ ยินดีด้วยนะครับ เจ้าสาวของผม
อ่า อ่า